คุณปอนครับแบรนด์ WD กับ SanDisk เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เกี่ยวกับอะไรฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์บันทึกข้อมูล เอช ดี ดี แบบภายนอก
อย่างเช่นพวกอะไรมั่งครับ
อย่างเช่นพวก Memory Card Flash Drive Hard Disk อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องการจัดเก็บข้อมูลนี่ต้องให้เขาเลยถูกปะ
เขาเป็นผู้นำด้านการจัดเก็บข้อมูลระดับโลกอยู่แล้ว
และเห็น WD เขามีแคมเปญอะไรนะฮะ
WD Brand Day โปรแรงสุดในรอบปี
อุ้ย อันนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ฮะเนี่ย
ลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์
และมีคูปองแจกไหมฮะ
แจกคูปองส่วนลดเพิ่ม สามร้อยห้าสิบ บาท
อ่ะ แล้ว SanDisk ล่ะมีแคมเปญอะไรหรือเปล่า
SanDisk Brand Day โปรคุ้มสุดแห่งปี
อ่ะ ไหนโปรคุ้มยังไงไหนพูด
แจกคูปองส่วนลดเพิ่มสูงสุด สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อช็อปครบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
และถ้าช็อปครบ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทล่ะจะได้อะไร
รับของแถมฟรีทันทีนะจ๊ะ ฟรีทันทีนะจ๊ะ
และเห็นบอกมีรางวัลอะไรให้ลุ้นอีกนะ
พร้อมลุ้นรางวัล Top Spender Reward ทุกวัน
ยอดสั่งซื้อสูงสุดอันดับหนึ่งนี่จะได้อะไร
WD Black ดี สามสิบ Game Drive เอส เอส ดี
แล้วอันดับสองล่ะ
หูฟังไร้สาย
ส่วนอันดับที่สาม
เครื่องดูดฝุ่น ยู วี
อันดับที่สี่ อันดับที่ห้านี่จะได้เป็น
กล้อง ไอ พี Camera
และก็อันดับหก อันดับเจ็ด
บัตร Starbucks มูลค่า ห้าร้อย บาท
โอ้โห นี่แคมเปญกี่วันฮะคุณบอลครับ
สาม วันเท่านั้น
ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนฮะเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นี่คือต้องไปช็อปแล้วป่ะ
ไม่ช็อปก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
เอาใครที่อยากช็อปแล้วก็อยากร่วมสนุกกับแคมเปญของ WD แล้วก็ SanDisk นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ